นี่ย้อนกลับมาที่เห็นภาพว่าตั้งฐานเรือทำตั้งแต่เชียงรายมีตั้งแต่หน่วยรักษาความสงบในแม่น้ำโขงตั้งแต่เชียงรายจนถึงอุบลราชธานี
ครับ ครับ
นะครับนี่ยาตรวจจับตอนนี้ครับจับยาเสพติดยาบ้ายาไอซ์กัญชาทุกวัน
ครับ อื
นะครับ
ม
ร่วมกับหน่วยงานอื่นๆแต่ถามว่าหน่วยปราบปรามยาเสพติดตำรวจหน่วยงานเดียวศุลกากรลักลอบคนหนีเข้าเมืองออกเมืองอะไรต่างๆเนี่ยมีไหมลักลอบจับรถเถื่อนหนีขโมยรถก็ทันหรือทำอีก
ครับ ครับ
ผมต้องอยากให้ฟังว่านี่คือสิ่งที่เราได้รับมอบหมายนั้นเราต้องสร้างคนในการดูแลตรงนี้
พี่น้องชาวลำปางขับขี่สุขใจใช้ชีวิตง่ายขึ้น ตั้งแต่เลือกถอยรถยนต์ Honda เพราะบริการหลังการขายแบบเป็นมิตร ที่ Honda ลำปางเชียงแสนยนตรการทั้งสองสาขา พบกับโชว์รูมศูนย์ซ่อมสีและตัวถังที่ทันสมัยที่สุด รวมทั้งข้อเสนอสุดพิเศษให้ชาวลำปาง สุขตั้งแต่สตาร์ท ชาร์จทุกความอุ่นใจในทุกๆ ครั้งที่ได้ขับ Honda ถ้าคุณคือครอบครัว Honda เราคือครอบครัวเดียวกับคุณ รัก Honda ให้ Honda ลำปางเชียงแสนยนตรการดูแลคุณ
สวัสดีครับ DB ซัวเถาวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านจุมพลอีกแล้วนะครับ
ครับด้วยความยินดีครับ
วันนี้เราก็มีโอกาสได้คุยกันเรื่องที่มัน ผมว่าสำหรับผมนะ ผมมีความรักในเรื่องเครื่องจักรกลเนาะผมก็เลยอยากจะคุยเรื่องเรือ
ฮอตหน่อยครับ ครับ
ที่เป็นเรือเขาเรียกว่า เรือสารพัดเรือในกองทัพเรือเนี่ยผมจำได้ว่าประเทศไทยมีเรือหลายสิบลำอยู่เหมือนกันนะฮะเป็นฟริเกต
ครับ ครับโอ้ยเป็นร้อยครับ
เป็นร้อยเหรอฮะ
ครับ
ฟริเกต
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่าให้พี่ธานีฟังว่ามันมีอะไรตั้งแต่ที่ต้องต้องย้อนกลับ
เอ่อ ขออนุญาตอย่างนี้นะฮะท่านจุมพลท่านจุมพลเล่ามาเลยครับกองทัพเรือคืออะไร
อ่ะ ใช่ครับ ใช่ครับผมจะเล่าภาพว่าปัจจุบันกองทัพเรือเขาก่อนเนี่ยคลิปมีคนมาว่าผมว่าเอ้ยแหมเราคุยอวยกองทัพเรือกันนะ <laughs> นั่นกันผมก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าเราภารกิจของกองทัพเรือเนี่ยเขามีทำอะไรบ้างคนอาจจะไม่รู้ว่าอยู่ตั้งแต่เชียงรายนู่นนะครับจนถึงหน้าที่ว่าเนี่ยเรามีหมดเลยนะครับเราทำอะไรกันอยู่บ้างทั้งบนบกทั้งในน้ำทั้งในแม่น้ำทั้งในทะเลอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะเล่าให้ฟังว่าให้เห็นว่ากองทัพเรือในยุคนี้ที่เขาต้องทำตรงนี้ในนามของการดูแลความมั่นคงประเทศในภาพรวมเนี่ยไม่ใช่เรื่องของทะเลแต่เพียงอย่างเดียวนะแต่ว่าทะเลเนี่ยคือไฮไลท์ที่เป็นภารกิจตามกระทรวงกลาโหมแต่ว่าอื่นๆที่ต้องถูกมอบหมายประเทศนี้ประเทศเล็กๆทุกขีดความสามารถที่ต้องใช้ในการดูแลประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเนี่ยครับต้องทำหมดเลยถามว่าทำไมฐานเรือต้องไปดูแลเต่าทะเลไปเพาะเลี้ยง
อืมอนุรักษ์
อนุรักษ์ทำไมอย่างนี้อย่างเงี้ยทำไมต้องไปอยู่
เออทำไม
อ่ะก็นี่ครับส่วนหนึ่งต้องบอกว่าเรื่องจากความเชี่ยวชาญในทะเล
อ๋อ
นะความเชี่ยวชาญ
คือคือคือไหว้วาน
รู้ ใช่ครับ
ไหว้วาน
ฝากกฎหมายถูกรับอยู่สามสิบฉบับอย่างเงี้ยครับพี่นะป่าไม้ก็ต้องรู้ประมงก็ต้องรู้นะของเถื่อนก็ต้องรู้อย่างเงี้ยครับคือประเทศเล็กๆอย่างนี้เราไม่มีโคสกาที่แยกเหมือนอเมริกัน
เอาเข้าใจ เข้าใจ เข้าใจ
เราจะไปเทียบนู้นนี่นั่นไม่ได้ถามว่าทำไอ้ฐานเรือจะต้องไปอยู่ที่กองกำลังจันทบุรีตราดนาวิกโยธินเราต้องไปอยู่ช่วยกับฐานบกเพราะด้วยขีดความสามารถมันติดทะเลครับ
อืม อืม อืม
ก็การรบปัจจุบันเนี่ยมันไม่รบมิติเดียวฉะนั้นปืนทางฝั่งที่จะอยู่สามารถสนับสนุนบนบกได้ด้วยฉะนั้นกระบวนการก็เอ้างั้นนาวิกโยธินฐานบกขอฝากเลยนะแต่ทำงานร่วมกันนะ
อืม
ช่วยกันนะ
อืม
เช่นเดียวกันภาคใต้ นะจังหวัดนราธิวาสส่วนหนึ่งฐานโยธินเราก็ไปช่วยในการดูแลความสงบเรียบร้อย
ครับ อืม
ภายในจังหวัดนราธิวาสบาง
อืม
บางพื้นที่แบ่งกันปัตตานีหน่อยนู้นนี่ก็ช่วยกันนี่คือสิ่งที่เราทำงานนะครับ
อืม อืม ครับ
นอกนั้นจะเป็นลาดตระเวนในช่องแคบมะละกาที่ผมเล่าให้ฟังก็ฐานอากาศเขาไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในการบินในทะเลเขาก็แบ่งพื้นที่เอาฐานเรือไปดูแลแล้วก็มีในเรื่องของค้นหาช่วยเหลือผู้ประสบภัยทะเลอื่นๆพวกนี้จะเล่าสู่กันฟังว่ามันมีกองกำลังที่อยู่นั้นทำเราทำให้เราคนที่เราถูกฝึกเนี่ยต้องสามารถทำงานได้ทุกมิติทั้งแต่บนฟ้านะครับผิวน้ำบนบกใต้น้ำ
ใช่
เรือจมเรือล่มที่ไหนใครทำครับก็ต้องเราอีก
กู้ภัย
ครับ
<chuckles>
<laughs> ถ้ำนะหมูป่าเขาใครทำครับ
ยังไม่เกี่ยวอะไรกับหมูป่านะ
อ่ะ
<chuckles> ดำน้ำใช่ไหม
ไม่ ไม่ใช่ดำน้ำคือพี่พี่รู้ป่ะถ้ำหมูป่าที่
อ๋อ เออ
ทีมฟุตบอลหมูป่าที่เขาไปติดสิบสามคนที่เราที่มนุษย์กบเราต้องไปดำที่ถ้ำหลวงนะฮะ
เออ เออ อ๋อเป็นชุดนักรบจากกองทัพเรือ
ถ้ำหลวงเชียงรายครับฮะ
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยถามว่ามันจะมีเครื่องมือไหนในประเทศที่จะทำได้
อ๋อใช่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 มันต้องดำน้ำ
เนี่ย นี่กลายเป็นหนังใหญ่อยู่ตอนนี้นะครับหนังระดับโลกนะพี่อ่ะ
<laughs> อันนี้อันนี้ชื่อเสียงดังมาก
อ่าผมยกตัวอย่างอย่างเงี้ยมันไม่มีเครื่องมือไหนของประเทศนี้ฉะนั้นกองทัพเรือเป็นเครื่องมือชิ้นหนึ่งแต่ว่าเครื่องมือของทหารเรือเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่อเนกประสงค์มันใช้ทั้งทางบกคือนาวิกโยธิน
ครับ
นะใช้ในเรือก็คือเนี่ยเรือดำน้ำเรือใต้น้ำมีมนุษย์กบที่อยู่ใต้มนุษย์กบที่ไปทำใต้น้ำอีก
ใช่
นะมีพวกประดาน้ำที่ลึกไปกว่ามนุษย์กบทำอีก
ใช่
กระบวนการการสร้างคนนะครับในการที่จะรองรับพวกนี้ นี่ก็เข้าสู่แต่ทั้งหมดเนี่ยต้องใช้งบประมาณนะครับ
จริงจริง
ถูกไหมไปใช้งบปุ๊บในการดูแลนี่ย้อนกลับมาที่เห็นภาพว่าตั้งฐานเรือทำตั้งแต่เชียงรายมีตั้งแต่หน่วยรักษาความสงบในแม่น้ำโขงตั้งแต่เชียงรายจนถึงอุบลราชธานี
ครับ ครับ
นะครับนี่ยาตรวจจับตอนนี้ครับจับยาเสพติดยาบ้ายาไอซ์กัญชาทุกวัน
ครับ อื
นะครับ
ม
ร่วมกับหน่วยงานอื่นๆแต่ถามว่าหน่วยปราบปรามยาเสพติดตำรวจหน่วยงานเดียวศุลกากรลักลอบคนหนีเข้าเมืองออกเมืองอะไรก็แต่เนี่ยมีไหมลักลอบจับรถเถื่อนหนีขโมยรถก็ทันหรือทำอีก
ครับ ครับ
ผมต้องอยากให้ฟังว่านี่คือสิ่งที่เราได้รับมอบหมายนั้นเราต้องสร้างคนในการดูแลตรงนี้นะครับน้องผมตอนนี้อยู่เป็นผบนรขอยู่เนี่ยครับก็มาเล่ากันฟังว่าโอ้พี่ทุกวันตอนนี้เพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านเขาทะลักเข้ามา
อ๋อ อืม อ๋อ
เศรษฐกิจเขาไม่ดีเขาก็ต้องมาหารายได้
อ๋อ อ๋อ
หารายได้สุจริตไม่ได้ก็ต้องหาทุจริต
อืม
เข้าเมืองผิดกฎหมายสินค้าผิดกฎหมายโดยเฉพาะตอนนี้ยายาบ้ายาไอซ์เข้าทุกวัน
อ๋อ ก็แปลว่าภารกิจของกองทัพเรือก็หลากหลายมากเลย
ครับ ครับนี่มันถึงงนงบงบเนี่ยเราใช้สามต่อหนึ่งต่อหนึ่ง นะอันนี้เขาจะงบประจำมันก็ไปเชื่อค่าเดือนเบี้ยเลี้ยง
ครับ
แล้วบอกว่าตั้งแต่สงครามเย็นเนี่ยทำให้เราต้องมีกำลังที่บอกว่าทำไมต้องมีนายพลเยอะแยะแต่ต้องเข้าใจนี่ก่อนครับ
ครับ
แล้วจะเอากำลังพลพวกนี้ไปทิ้งที่ไหนล่ะก็สร้างเข้ามาในยุคนั้นน่ะ
ใช่
เขาต้องทยอยทยอยตอนนี้กองทัพกระทรวงกลาโหมแล้วว่างั้นทุกกองทัพเขาขยับไปร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์นะ
ลดกำลังคนเหรอฮะ
ใช่ครับ นะครับก็ลดไปเรื่อยๆเขาอธิบายสภาแล้วแต่ว่าต้องยอมรับว่าต้องการจะถึงประชาชนให้เข้าใจเนี่ยคนที่รักทหารก็มีคนที่ไม่ชอบทหารก็มี
อืม อืม
เข้าใจในสังคมผมเข้าใจเพียงแต่ว่าเราก็รู้แล้วก็จะมีหน้าที่อธิบาย
ครับ
นะครับอธิบายบางทีก็เหมือนแก้ตัวแต่เอาความจริงมาพูดกันว่าเราจำเป็นยังไงสุดท้ายก็กลับมาถึงยุทโธปกรณ์เรามีงบพัฒนากองทัพจำกัดมากๆแต่เราต้องซ่อมต้องดูแลของที่เราดูแลอยู่นะครับในแม่น้ำโขงเราก็ต้องมีเรือ ตรวจการถูกไหมครับเราต้องมีอุปกรณ์ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยตอนนี้เราทำศูนย์อำนวยการในการรักษาผลประโยชน์ชาติในทะเลด้วย
ครับ ครับ
เรามีศูนย์ป้องกันและภัยพิบัติแห่งชาติร่วมกับหน่วยงานในทะเลเราทำหมดเรามีพันธกรณีกับเจ็ดชาติอาเซียนที่ติดทะเลว่าถ้ามีเหตุการณ์ภัยพิบัติมีนู่นมีนี่เราต้องช่วยกันทำนะเราก็ต้องมีเรือกู้ซ่อมเรือกำจัดคราบน้ำมันเรือนู่นเรือนี่ถามว่าเรามีไหมตอนนี้ที่ระยองที่บทเรียนมันก็ไม่มี
ไม่มี
นะก็มีข้อจำกัดมีเหมือนกันครับอยู่ที่กรมเจ้าท่าแต่ว่าออกไปในคลื่นก็ไม่ได้ก็เอาเรือกองทัพเรือเข้าไปดำเนินการแต่ว่าซื้อใช้อุปกรณ์มีบุยมี
อ๋อ
skimmer ในการนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราต้องทำไมต้องไปรู้
อันนี้ฟังฟังดูแล้วเหมือนกับว่ากองทัพเรือภารกิจมันเยอะเกินไปนะ
ก็นี่ไงครับแต่แต่ไม่ใช่พี่แล้วพี่หาคนอื่นทำไหมล่ะ
<laughs> ก็ต้องไปอาจจะต้องไปตั้งกองขึ้นมา
พอตั้งขึ้นแบบห้ามราชการห้ามหน่วยเพิ่มอีก
เอ่อห้ามห้ามเพิ่ม
นะไอ้ ไปอะไรกองทัพเพิ่มอีกแล้วไอ้ความเชี่ยวชาญแบบนี้มันไม่ได้เรื่องเนี่ยพี่ต้องทนทะเลพี่ต้องทนคลื่นพี่ต้องเมาคลื่นพี่ต้องอะไรนะฮะกระบวนการต่างๆเหล่านี้ผมถึงบอกว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยต้องหาเรือเพราะกระบวนการในการจัดหาเรือที่ผ่านมาตั้งแต่อธิบายเขาก่อนว่าทำไมต้องซื้อเรือดำน้ำแต่ทวนอย่างนี้ก็ได้ประเทศเพื่อนบ้านเขามีหมด
เออ ครับ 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 ครับ
เราต้องรู้ว่าเฮ้ยเราไว้ใจไม่ได้หรอกฮะว่าถ้าเขามีปุ๊บเนี่ยเหมือนอยู่ข้างๆบ้านกันเนี่ยวันดีวันดีอาจจะทะเลาะกันไม่ถูกกันขัดแย้งกันจนด้วยมือที่สามเข้ามาเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพราะมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์เป็นเรื่องของไอ้ทุกอย่างเนี่ยเราก็ต้องเตรียมพร้อมเขามีเราควรต้องมีนะครับพอที่จะรู้ว่าเขาทำอะไรกับเราแล้วเราจะป้องกันยังไงหาวิธีการไอ้โอกาสที่เราจะมีแนวคิดจะไปรุกเขาไปบุกเขาเนี่ยโลกนี้ตอนนี้ไม่เกิดแล้วถูกไหมครับเราก็ต้องดูแลว่าถ้าเขามาเนี่ยเข้ามาเพราะมันเคยเกิดมีบทเรียน
ครับ ครับ ครับ
นะก็คืออย่างกรณีที่ผมเล่าให้ฟังว่าเกาหลีนะที่เกาหลีใต้เรือจมปรากฏว่าอาวุธที่ยิงมันคือตอร์ปิโดที่เป็นตอร์ปิโดจากจีนแล้วมาจากใต้น้ำ
ครับ ครับ ครับ
ถามว่าเรือดำน้ำจะเป็นใครจนป่านนี้เกาหลีเหนือเขาก็ไม่ตอบไม่เคย
ก็ไม่มีใครรู้แล้วครับว่าเรือใครยิงใครถ้ารู้ก็รู้ก็ไม่ใช่เรือดำน้ำนะครับ
พูดครับ ถูกไหมฮะ จ้านี่ฮะที่บอกเช่นเดียวอิสราเอลเนี่ยเขาบอกว่าภัยคุกคามเขาเนี่ยอยู่ในทะเลเนี่ยก็คือเรือดำน้ำกับทุ่นระเบิด
<laughs> ครับ ครับ
กระบวนการต่างๆนี้ก็ต้องหาเครื่องมือในการดูแลมันอาวุธที่เขาศึกษามาแล้วว่าอาวุธที่ดีที่สุดในการปราบเรือดำน้ำด้วยกันคือเรือดำน้ำด้วยกัน
ใช่
นะในส่วนหนึ่งแต่เดี๋ยวถามมีเครื่องมืออื่นไหมก็มีแต่ว่าที่มันไม่ค่อยมีเรือดำน้ำเพราะตังค์มันสูงมันมีเป็นไฮเทคโนโลยี
อืม ครับ ใช่ ใช่
มันต้องตัวเรือต้องสร้างนู่นนี่นั่นอะไรสารพัดทำให้เราต้องคิดอยากจะซื้อตอนที่เรารวยๆสมัยรัชกาลแปดรัชกาลหลังสงครามพอจะพอมีตังค์
ครับ
ก็จำเป็นซื้อก็ชุดมาฉานุเชอผายชุมพลอะไรก็ว่าไปนะครับวันนั้นก็เป็นอดีตเมื่อแปดสิบปีครับเก้าสิบปีก่อน
ใช่ อันนั้นมหาอำนาจทางทะเลเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับในยุคนั้นถือว่านั่นเลยครับมีเรือตอร์ปิโดเก้าลำมีโอ้โหสารพัดนะครับ
มีเรืออืม อืมสุดยอด
นะ
อืม
เรือตอร์ปิโดก็เหมือนกับเรือโจมตีในยุคนี้ครับลักษณะเดียวกันก็เล่าสู่กันฟังว่าโจทย์อย่างเงี้ยฐานเรือรับภาระเยอะเหลือเกินนะครับแต่ว่าจำเป็นที่ไม่มีเครื่องมืออื่นที่จะมาทดแทนเราได้เราถึงแบ่งส่วนหนึ่งก็เกิดที่รัฐบาลให้เกิดการบูรณาการหน่วยงานทะเลด้วยกันเรียกว่าศูนย์อำนวยการในการรักษาผลประโยชน์ชาติทะเล
ครับ ครับ
ทำหน้าที่เหมือนโคสต์การ์ด
อืม อืม
แต่เน้นในเรื่องของอะไรครับเน้นเรื่องของบังคับใช้กฎหมายเรื่องประมงผิดกฎหมายทำศุลกากรเรื่องของ
อืม
ภัยพิบัติ
นี่กองกำลังตัวนี้มันเรียกว่าโค้สการ์ดนี่จริงๆแล้วกองทัพเรือมีไหม
อ่าผมเรียกผมเป็นคนทำเรื่องนี้เองครับตั้งแต่ต้นเลยเรียกว่า Coordinating Coast Guard เป็นรูปแบบหนึ่งที่เกิดจากการบูรณาการของหน่วยงานแต่ละหน่วยในประเทศนั้นร่วมกัน
เออ เออ อ๋อ
มาเลเซียเขาเคยทำเขารวมศุลกากรตำรวจน้ำมาไว้ด้วยกัน แล้วมาทำด้วยกัน
ใช่ใช่ใช่
นะฮะนี่คือคือเขาเรียก เอ็ม เอ็ม บี เอ ของเขานะครับ
หน้าที่ของของโค้ชการ์ดของประเทศไทยเนี่ยคือส่วนมากจะดูแลเรื่องเกี่ยวกับ
สองเรื่องหลักๆครับพี่คือหนึ่ง law enforcement คือรักษากฎหมาย
อืม อืม
อย่างที่ผมเรียนว่าต้องมีเขตต้องมีอำนาจที่ปไตย
อืมอืมอืม
จะเข้ามาปุ๊บเนี่ยอย่างน้อยสี่กฎหมายหลักในเขตของเราก่อนเลยนั่นคืออะไรหนึ่งอย่าเอาเงินผิดกฎหมายอย่าเอาคนผิดกฎหมายมา
อืม อืม
อย่าเอาของหนีภาษีมา <laughs> อย่าอย่าเอาใช่ได้เลยก็เลยฮะแต่ว่าจะมีเฉพาะไงฮะเฉพาะเรื่องก็เหมือนตำรวจทุกอย่างตำรวจน้ำก็มี
เหมือนตำรวจอะแหละ <laughs> ครับ ครับ
ตำรวจน้ำเขาก็มีน้ำแต่ว่าก็จบเรือเหมือนกันเลยนะครับก็ทำงานร่วมกัน
ตำรวจตำรวจน้ำเป็นเป็นคนละคนละหน่วยงาน
ใช่ครับ
แล้วตำรวจน้ำขึ้นอยู่กับใคร
ก็อยู่กับตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อ้าวมันก็ซ้ำซ้อนเนี่ย
นี่ไงครับผมถึงบอกก็ด้วยขีดความสามารถผมบอกบางทีก็รัฐทำไมไม่ยุบล่ะนะต้องพูดอย่างนี้
เอายุบตำรวจน้ำสิแล้วให้กองทัพเรือดูแด
ก็ก็ต่างคนต่างไม่ยอมเหตุเกิดขึ้นมันเกิดอย่างนี้ครับต่างคนต่างถือกระเป๋าของตัวเองครับ
อ๋อ
ไม่ยอมเสียกรมเจ้าท่าเนี่ยก็เช่นเดียวกันความจริงความปลอดภัยทั้งหมดควรจะกรมเจ้าท่า
เออ
นะถูกไหมฮะจริงๆไม่ควรให้ฐานเรือลงไปทำฐานเรือควรจะป้องกันประเทศอย่างเดียว
เออ ฐานเรือก็ไม่ได้ไปทำ
ถูกต้องแต่ว่าที่ผ่านมาครับแม้กระทั่งอ่ะอุทกศาสตร์อุตุนิยมวิทยานะทะเลฐานเรือทำนะครับ
เออ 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 โอ้
กระโจมไฟทั้งหลายหลายฐานเรือทำนะครับ
จริงๆแล้วจะจะเป็นหน้าที่ของกรมกรมวิทยาศาสตร์เลยมากกว่ามั้ง
จริงๆแล้วเนี่ย
กรมอุตุ
กรมอุตุเมื่อก่อนอยู่กับฐานเรือนะครับก็เนี่ยพอ
อ๋อกรมอุตุก็ได้อยู่กรมอุตุไม่แขนเรือ
ถูกไหม ก็ถูกกระทรวงคมนาคมให้กับหน่วยทำนายอะไรอะไรก็แล้วแต่ที่จะถูกจัดสรรให้มันเหมาะมันควรอันนี้เราคุยกันแบบพื้นบ้านผมก็เกษียณแล้วแต่ว่าผมก็อยากจะท้อได้ว่าการทำงานในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันมีบทเรียนชี้ให้เห็นว่าเรารับภาระนั้นบางทีก็ต้องร้องขอความเห็นใจเหมือนกันว่าบางครั้งเนี่ยคนอาจจะตั้งใจทำแต่ว่าไม่มีเครื่องมือไม่มีอุปกรณ์นั้นการจัดหายุทโธปกรณ์ก็เป็นเรื่องสำคัญนั้นสิ่งที่กองทัพเรือควรจะคิดนะครับเราต้องใช้หลักการว่า
เออใช่ใช่ใช่
proven ต้องซื้อแบบแล้วอันไหนต้องมาพัฒนาเองอย่างเรือหลวงกระบี่เนี่ยผมกล้าคุยเลยผมไป เอาเรือที่ทดลองเรือแค่สองรอบอ่าวไทยสองร้อยไมล์ทะเลนะครับแต่ผมต้องพาเรือกระบี่เนี่ยไปร่วมสวนสนามทางเรือที่ออสเตรเลีย
ครับ
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ไมล์
อืม
ไปกับเจ็ดสิบห้าวันเก้าเมืองท่า
อืม อืม
เรือลำนี้ทดลองแค่สองรอบอ่าวไทย
อืม
ผมไปนะครับดีว่าโชคดีว่าได้
อืม
บริษัทของดาวเทียมช่วยติดทำให้เราสามารถติดตาม
อืม
ความเคลื่อนไหวได้หมดว่าถ้าเกิดจะเสียตรงไหนตรงไหนคิดดูแล้วกันครับวังวีเจอหกวันหกคืนเรือกระบี่ไม่มีอะไรเสียเลยทั้งลำตลอดไปกับ
อืม ไป
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย
อ๋อ
ไมล์ร้อย
อ๋อ
เจ็ดสิบห้าวันเนี่ยผมด้วย
ไปเดียวๆเลยนะฮะ
แล้วตอนตอนนี้เพื่อทั้งหมดไปเดียวๆครับพี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดชีวิตผมเล่าให้ฟังว่าฝีมือคนไทยไม่ได้แพ้เลยตอนนี้พัฒนาต่อแบบมาเป็นเรือ
<laughs> ครับ ครับ
ประจวบคีรีขันธ์เนี่ยล่าสุดออกมานี่ผมต้องอยากให้ฟังว่านี่คือสิ่งที่เราพัฒนาได้ต้องบอกแนวแนวทางพระดำริจากพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลเก้าตั้งแต่เรือเก้าสิบเอ็ดเราพัฒนาพัฒนาพัฒนามาล่าสุดที่ไปกราบบังคมทูลถวายคือเรือเก้าเก้าหนึ่ง
อ่าฮะ อ๋อ ฮะ
เก้าเก้าสอง เก้าสามขยายแบบขึ้นมา
ครับ
กระบี่นี่ไปซื้อแบบจากอังกฤษมานะแล้วก็มาต่อเอาเองในประเทศ
อืมฮึ ครับ
ทั้งหมดนะซื้ออุปกรณ์ระบบ เชื่อมระบบควบคุมการยิงต่างๆทั้งเราเองทั้งหมดนะฮะซื้อมาแล้วมาประกอบเอง
จริงๆแล้วสิ่งที่ผมเป็นประชาชนคนหนึ่งเนี่ยอยากจะสอบถามกองทัพเรือในฐานะที่เราเป็นผู้เสียภาษีเนาะ
ครับ
จริงๆแล้วกองทัพเรือเนี่ยเอ่อทำภารกิจมากมายอย่างนี้เนาะแล้วก็บางอย่างก็ไม่จำเป็นแล้วบางอย่างที่อาจจะจำเป็นเราจะพูดถึงสิ่งที่เป็นหลักเลยก็คือป้องกันประเทศ
ครับ
อันนี้การป้องกันประเทศของกองทัพเรือเนี่ยจริงๆหน้าที่หลักก็คือการที่จะต้องเอ่อเขาเรียกไม่ให้ใครมาลุกรานเราปกป้องตัวเอง
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ไอ้หน้าที่ตรงเนี้ยเราใช้เรือยังไงฮะ
อ่ะ
ประมาณไหน
ผมบอกเลยหลักการเอาเอาวิชาการนิดๆนะฮะเขาเรียก defense in depth
ครับ
ป้องกันในแนวลึกนะฮะ
ครับ
เราก็ทำงานเรารับเหล่าทัพเดียวไม่ได้งั้นการป้องกันภัยท่าทางอากาศนะครับกองทัพอากาศก็จะเป็นหลักเขาจะมีเขาเรียก ระบบตรวจการของทางอากาศทั้งหมดนะครับงั้นกระบวนการนี้เขาเรียกว่ามีการต่อเชื่อม network centric
ครับ
นะทั้งหมดเนี่ยเราเชื่อมกันทุกเหล่าทัพ รู้กันว่าเป็นยังไงงั้นกองทัพอากาศเขาจะมีศูนย์ตรวจของเขามีระบบของเขาก็จะมาเชื่อมต่อกับเราเช่นเดียวกันประมงเขาก็มีนะฮะระบบติดตามเรือประมงของเขากรมเจ้าท่าเขาจะมี เอ เอส ซึ่งติดตามตาม ไอ เอ็ม โอ เลยตามข้อตกลงระหว่างประเทศเขาต้องมีเรือสินค้าเกินกว่าสามร้อยตันกรอสจะต้องมีติดระบบนี้จะรู้ว่าที่ไหนอยู่ตรงไหนในทะเลบ้างเข้าเขตเราปั๊บเขาจะรู้เลยออกมาแล้วทั้งหมดเนี่ยศูนย์ที่รวบรวมอยู่ที่กองทัพเรืองั้นกองทัพเรือก็จะดูร่วมกับหน่วยงานอื่นในการดูแลความปลอดภัยก่อนไอ้ที่แปลกปลอมเข้ามาเราก็จะส่งอันดับแรกกองทัพอากาศถ้าไม่ออกเราก็คือจะแบ่งพื้นที่ถ้าในทะเลปุ๊บเราก็จะส่งเครื่องบินลาดตระเวนออกไปดู ส่งปัจจุบันอาจจะต้องใช้โดรนและใช้นู่นอย่างนี้เราก็ยังแบ่งพื้นที่อีกถ้าพื้นที่ตอนล่างเนี่ยเราให้ทัพเรือภาคที่สองดูแลที่อ่าวไทยตอนล่าง ทางด้านทะเลอันดามันและช่องแคบมะละกาเราให้ทัพเรือภาคที่สามข้างบนก็ที่ติดทางด้านตะวันออกกับทางกัมพูชาทางออกทางแหลมยวนก็เป็นทัพเรือภาคที่หนึ่งอันนี้คือภาพรวม นะขณะเดียวกันหนึ่งที่บอกเรายังมีนรขยังมีนยเราทั้งหมดเราจะเชื่อมภาพนี้หมดแต่ว่าด้วยการข่าวสารด้วยวิทยุด้วยอุปกรณ์ใดๆก็แล้วแต่ที่จะเชื่อมเห็นภาพจะมีศูนย์ปฏิบัติการกองทัพเรืออยู่ที่พระราชวังเดิมอีกส่วนนึงก็จะมีที่กองยุทธการเป็นการหน่วยเตรียมกำลังนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือฝึกฝนอะไรก็ได้ออกทั้งหลายแหละรวมทั้งสรฟรักษาฝั่งเราทำหน้าที่ป้องกันพื้นที่ภัยทางอากาศภาคตะวันออกด้วยนะครับ เออี
อืม
ซี ทั้งหมดที่เราดูแลอุตภเปาทั้งหลายแหละไปถึง
อืม
จันทบุรีตราดเราก็ดูแลแบบนี่ร่วมกันทั้งหมดนี่คือภาพรวมๆที่เห็นนะครับนั้นการ Defense in Depth คือต้องมีอุปกรณ์ในการเรือใหญ่ก็จะไปอยู่ข้างนอก เช่นฟริเกตจะปล่อยเรือลาดตระเวนไปตอนนี้ตังน้อยก็เปลี่ยนเป็น โอ พี วี Offshore Patrol ก็คือเรือกระบี่เรือนะที่ว่า
โอ พีวี นี่จะเล็กหน่อย
เล็กหน่อยย่อมหน่อยก็จะไม่มีพวกปราบเรือน้ำไม่มีแต่เป็นเรือผิวน้ำก็เรียกว่าเป็น
อ๋อ
Surface Action Group
อืม
นะก็จะเป็น ปราบผิวน้ำดูผิวน้ำบางทีก็ตังน้อยหน่อยก็เป็นเรือ พี ซี เรือระยะระยะระยะเข้ามา
มันมันคอเวตนี่ถือเป็น โอ พี วี หรือเปล่าฮะ
อ่าไม่ฟริเอ่อคอร์เวตเนี่ยเป็นเป็นน้องๆของฟริเกตคือมีขีดความสามารถในการปราบเรือน้ำลบ
อ๋อ โอ พีวีนี่เล็กกว่าโคเวตอีกนะฮะ
อ่าเล็กใหญ่ไม่ไม่เท่ากันครับคือมันแล้วแต่ระวังแล้วแต่การจัดสร้างแต่ละครั้งอย่างกระบี่เนี่ยประมาณ สองพัน ตัน
สองพันตันนี่ถือว่าใหญ่นะ
ใช่ครับแต่ว่าไม่มีขีดความสามารถในการปราบเรือน้ำอ่าแต่
อ๋อ
ขณะที่เรือคอร์เวตอย่างเช่นรัตนโกสินทร์สุโขทัยปราบเรือดำน้ำได้อะไรได้อ่านี่คือมิติแต่ว่าอันนี้เขาเรียกไอแอดตัวเล็กแต่บรรจุครบหมดเลยฮะมีอุปกรณ์มีตอร์ปิโดมีครบถ้วนหมดเพราะว่าตังน้อยก็ต้องใช้ตัวเล็ก
เออเออ อ๋ออ๋อ เอออ๋ออาวุธครบถ้วนอ๋อ อ๋อเอ๊ะจริงๆการทำตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไร
กี่วันมาเพราะประเทศ หลายอย่างครับขึ้นอยู่กับภัยคุกคามที่ในยุคนั้นเวลานั้นเราต้องมีเรือพวกนี้ตังน้อยเราก็แทนที่จะทำเรือฟริเกตซึ่งแพง
อืม อืม
เราก็ใช้คอร์เวตแต่ว่าอาวุธครบขีวนามาตรครบนี่คือนี่คือกระบวนการผมบอกว่าการคิดเนี่ยไม่ใช่ว่ามโนขึ้นมาฉันอยากได้ไอ้นู่นไอ้นี่
อืม อืม อ๋อ เออเออเออ
สมัยก่อนหลังสงครามโลกเราจนเนี่ยนะครับที่เราโดนประเภทกึ่งกึ่งแพ้ก็ว่าได้นะครับเราก็ใช้วิธีการว่าเขาให้อย่างเรือปิ่นเกล้าประแสท่าจีนลำเก่า
เออ ใช่ใช่ อันนี้เป็นเรือที่เขามาให้มาอ๋อ
เขาให้หลังสงครามโลกเขาโละมาให้เรานะฮะต้องบอกโละมาให้เราตอนนี้เรือปิ่นเกล้ายังใช้อยู่นะพี่คิดดูแล้วกันนะเป็นเรือพิฆาตกระปับกระเป๋าชั้น
อ๋อ โอ้โห
Cannon Class ลำสุดท้ายของโลก
ห้าสิบปีแล้วมั้งอะ
โอ้กว่าครับ
กว่าอีกเหรอ
ครับครับ
อันนี้อันนี้ทำไมใช้นานขนาดนั้นนะ
นี่นี่ปีหกห้าตั้งแต่สองสี่กว่าๆพี่คิดดูแล้วกัน
โอ้โหเจ็ดสิบปีเลย
ครับเจ็ดสิบปีแล้วครับ
แล้วทำไมยังใช้อยู่อะ
คืองี้เรือนี้เกือบจะปลดระวางแล้วมันเป็นเรือที่
แต่ยังใช้อยู่
ใช้อยู่ครับใช้ในการลาดตระเวนใช้ยันยิงสลุดถวายพระเจ้าอยู่หัวเป็นเรือที่ดูแลสายง่ายมากถอดประกอบเองได้หมด
เพราะอะไรอะ เอาพูดง่ายๆว่าเป็นเรือที่คงทนแล้วก็ประสิทธิภาพดีเชื่อถือได้อ๋ออันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าเราต้องเข้าใจว่าทางกองทัพเรืออาจจะขาดแคลนงบประมาณเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ พี่จะปลดระวางลำหนึ่งเนี่ยนะครับ
อืม อืม
คนไปอยู่ที่ไหนอีกถูกไหมครับ
ก็คนก็ต้องโละออกอะ
ก็ไปอยู่แล้วต้องหาลำอื่นอยู่ถ้าลำอื่นยังไม่เกิดไอ้ลำนี้จะไปอยู่ไหนครับ
เออ เออก็ไม่รู้
ไม่มีหน่วยรองรับนะครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถูกไหมครับนี่ครับนี่คือการบริหารทรัพยากรและบุคคลร่วมกัน
อ๋อคราวนี้กองทัพเรือเนี่ยมีแผนไหมฮะ
ครับ
เอ่อในฐานะที่ท่านเคยอยู่กองทัพเรือเนี่ยแผนในการพัฒนากองทัพเรือในช่วงอีกสิบปีข้างหน้า
โอ้มีครับเรามีตัวเขาเรียกเขาเรียกเราจะมีแผนนะฮะก็คือแปลงยุทธศาสตร์เป็นกำลังรบเราจะวิเคราะห์ตรวจสภาพว่าเราผมเนี่ยในส่วนนี้เคยทำมาร่วมอยู่แล้ว
เออ เออ
แล้วก็ทำระดับชาติมาแล้ว
เออ
แล้วภัยทางทะเลจะมีอะไรนั้นกองทัพเรือเขาเป็นส่วนหนึ่งในการที่เข้าไปตรงนี้นะพอตรงนี้ปั๊บเขาจะรู้ว่าในการป้องกันประเทศของเขาเนี่ยในภัยคุกคามเหตุทำไมต้องเกิดเรือดำน้ำทำไมต้องเกิดเครื่องบินลาดตระเวน
ไอเรือดำน้ำเนี่ยมันเกิดจากแผนอะไรฮะที่มันถึงต้องมีเกิดเรือดำน้ำ
นี่นะครับ คือเขาเรียกแผนเปลี่ยนยุทธศาสตร์เป็นกำลังรบ นั้นพี่จะรู้ว่าภัยคุกคามตัวนี้ปุ๊บเราต้องใช้เครื่องมือตัวไหน
อ๋อ ที่เขาบอกต้องการสามลำ
อ่ะก็สามลำอย่างที่เล่าให้ฟังครับลำที่หนึ่งเนี่ยเอาอันนี้แค่แค่มองจริงๆมันควรต้องเกินกว่าสามลำ
จริงๆสามลำนี่คือคือเบสิก
ถูกต้องครับโดยหลักการ
น้อยที่สุดที่จะเป็นไปได้
ครับเอาพี่ดูนะครับชุดนะครับสมัยเรือโรเนลโจมตีพี่คงจำได้ไหม
เออ
ป่าปรปักษ์หาศัตรูสู้แผ่นดินนะฮะ
เออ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 
ราชวิทยาคมอุดมเดช
เออ
ทำไมต้องสาม
เออ
หลักการของการใช้เรือนะฮะหนึ่งนะครับใช้ออกลาดตระเวน
ครับ
ลำที่สอง standby หากมีสถานการณ์ฉุกเฉินที่ต้องใช้เกินกว่าหนึ่งลำที่หนึ่งยิงจรวดหมดแล้วลำที่สองต้องพร้อมลำที่สามคือพักกำลังพลหมุนเวียนซ่อมปรับปรุงอะไรก็ว่าไป
คือเรือยังไงก็ต้องมีสามลำทุกประเภทอ๋อถ้าสมมติว่าสมมติว่ามีลำเดียวล่ะ
หลักการโดยหลักการ ครับยกตัวอย่างอย่างจักรีนฤเบศก็ตามซิมิลันก็ตามไอ้เรือนี้มันเป็นเรือเฉพาะเฉพาะภารกิจไม่ใช่เรือธงอย่างเดียวครับเป็นเรือที่ใช้เป็นแพลตฟอร์มในการที่จะเป็นฐานเป็นฐานเครื่องบินเป็นฐานฮอเป็นส่งกำลังบำรุงอันนี้ไม่จำเป็นนี้
อืมอืม เรือธง อืม อ๋อ อ๋อ อันนี้ไม่จำเป็น
ไม่ได้ออกตลอด
อ๋อเข้าใจละ
แต่ถ้าใช้ลาดตระเวนต้องเป็นประเภทอย่างนั้น
ถ้าสมมุติว่าเรือดำน้ำเรามีลำเดียวเนี่ย
ครับ
ผลมันจะเป็นยังไง
ก็อย่างที่บอกครับก็อย่างที่ก็เคยมีครับหลายๆประเทศเพราะมันมีตังค์เท่านี้นะก็ใช้ใช้ก็ต้องดูว่าวิธีของเรือดำน้ำที่ต้องใช้น้ำหนักแรกก็คือเส้นทางที่เราต้องดูแลก่อนคืออ่าวไทยถูกไหมฮะ
<laughs> มีลำเดียว เออ เออ เออ
ก็ดูว่าประตูนี้เราจะเป็นยามเฝ้าประตูยังไง เราจะวางไว้ที่ไหนถูกไหมฮะ
ก็มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นอ่ะ
ถูกต้องครับอ๋อแน่นอนครับนั้นเสียก็เจอเก็บครับถูกใช่ครับ
อ๋อ เสียก็ต้องเก็บ หมดก็ต้องหมดละไม่มีละอ๋อ
ถูกต้องครับ สมัยนั้นมีสี่ลำด้วยซ้ำครับนะครับจริงๆ
อ๋อสีลำนี่เหมาะเลยนะ
ครับสี่ลำเนี่ยที่เมื่อก่อนเขาคิดไว้ข้างละสองลำ
เออใช่ใช่ใช่
นะครับแล้วก็มีซ่อมลำใช้ลำหนึ่งเพราะเรือน้ำมันไม่ได้ออกตลอด
เออ ใช่ใช่ใช่ซ่อมบำรุง
นะ แล้วมันยุ่งยากเพราะมันต้องมีหลอดน้ำต้องมีโอ้สมัยก่อนมันยุ่งยากมากพี่ต้องมีแบตเตอรี่มีอะไรต่างๆทั้งหมดพิเศษคนต้องฝึกฝึกเฉพาะย้อนกลับมาถึงปีนี้
ยุ่งยากกว่า อืม ครับ
แต่พี่ถามว่าทำไมต้องมีเรือน้ำก็ถือเรือน้ำที่เคยคุยกันคลิปก่อนว่าโดยหลักการต้องมีสามลำ
ครับ
แล้วก็มีตอนนั้นสภาวะของการเงินของประเทศพอเอาได้อยู่รัฐบาลก็ถูกเจียดจันกองทัพเรือคิดตามแผนยุทธศาสตร์ว่าเออจะแปลเป็นการรบเห็นกองทัพเรือข้างๆเขามีหมดเราต้องกลับมาทบทวนว่าถ้าเขาจะทำอะไรกับเราเนี่ยเขาจะทำอะไรได้บ้างก็ต้องมีหาขีดความสามารถที่จะมาทำเป็นข้าศึกที่เป็นเรือน้ำก็คือมีเรือน้ำประกอบกับเช่นเดียวกันเราต้องดูว่าถ้าเราจะไปใช้กับนะที่แผนภัยคุกคามของเราจะไปเก็บไว้ที่ไหนไปซ่อนไว้ที่ไหนไว้วางไว้ที่ไหนในการที่เข้าโจมตีหรือป้องกันประเทศในลักษณะดังกล่าวนี้นะแต่แน่นอนในนี้ประเทศเราไม่มีนโยบายในเชิงที่จะไปลุกหรือใครอยู่แล้วแต่แน่นอนในการทำงานในการดูแลเนี่ยทะเลเนี่ยไม่ได้ใช่เป็นเรื่องที่ใครก็ได้ฉะนั้นการเรียนรู้ตั้งแต่แผนที่ตั้งแต่ร่องน้ำตั้งแต่ต่างๆพื้นที่จะวางตัวต่างๆยุทธวิธีว่ามันจะเข้ากบดานตรงไหนมันจะอยู่ในพื้นที่ที่มีซีรูมคือพื้นที่ปฏิบัติการในน้ำลึกเท่าไหร่ด้วยไซส์ของเรือขนาดนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นการฝึกที่เราทิ้งมาแล้วกว่าแปดสิบปีนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเพื่ออีกอย่างนึงคือไว้ป้องปรามนะฮะเพื่อให้รู้ว่าเฮ้ยถ้าเรือนี้มันหายหายจากท่าไปเนี่ยนะมันอยู่ไหนเขาไม่รู้นะใน
พอมี ค่าค่าก็ค่าก็มี เออเออเออ
ในยามวิกฤตแต่ปกติเราก็จะฝึกไปนู่นนี่นั่นไปนะครับแล้วเรือปกติเรือน้ำเนี่ยเป็นอาวุธลับลอลิงที่ผมทวนอีกครั้งหนึ่งด้วยเหตุผลนี้
ครับ ครับ
นั้นคำตอบที่บอกพี่ว่าทำไมต้องมีเนี่ยด้วยเหตุที่ว่าเพื่อเรียนรู้แล้วไว้ป้องปรามนี่คือหลักๆสองอย่าง
อันนี้เข้าใจแล้วฮะว่ามันก็คือของมันต้องมี
ถูกต้องครับครับ
<laughs> มันยังไงก็ต้องมีแต่ว่าคุยแล้วนอกรอบกับท่านจุมพลท่านจุมพลก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ที่จะต้องมีเรือดำน้ำ
ครับครับ คือคือตอนนี้ต้องเปลี่ยนไปนะคือส่วนตัวผมเนี่ยผมมองอย่างนี้ครับคือภัยคุกคามในปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นภัยคุกคามที่เราเห็นว่าในยามปกติแต่แน่นอนครับต้องยอมรับอีกอีกชั่งหนึ่งน้ำหนักหนึ่งว่ามันจะโอกาสจะเกิดเมื่อไหร่ก็ได้เพราะสถานการณ์ที่ผมวิเคราะห์โดยส่วนตัวนี่เป็นความเห็นส่วนตัวนะฮะมันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อมีมหาอำนาจเข้ามาชักนำ
ครับ
ให้เกิดความขัดแย้งในภูมิภาค
ครับ
แต่แต่ท่านดูแล้วสงครามเกาหลีสงครามเวียดนามทั้งทั้งหลายแหล่เนี่ยมันเกิดจากพวกนี้แม้กระทั่งตะวันออกกลางที่เกิดขึ้นทุกภูมิภาคแม้กระทั่งล่าสุดยูเครนกับรัสเซียก็ตามไม่ว่าจะเกิดการขัดแย้งที่ไหนต่างๆเนี่ยจะเกิดจากประเทศที่สามคือมหาอำนาจหรืออื่นๆข้างเคียงแล้วแต่เนี่ยเข้าไปกระบวนการนี้เกิดขึ้นฉะนั้นกลุ่มอาเซียนเราถึงเข้มแข็งฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยเรามีภัยอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายครับภัยยาเสพติดภัยพิบัติจากธรรมชาติภัยนู่นภัยนี่เนี่ยไม่มีเครื่องมืออื่นถูกไหมเราใช้เครื่องมือที่มีอยู่เนี่ยในการดูแลเรื่องพวกนี้นั้นอุปกรณ์หลังๆจะเห็นว่าเราทำให้ทำไมเป็นเปลี่ยนเป็น โอ พี วี เพราะ โอ พี วี ในการค้นหาช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ผิวน้ำได้เครื่องบินลาดตระเวนทำไมต้องทำพวกนี้เกิดขึ้นนี่คือกระบวนการที่ทหารเรือคิดจากภัยคุกคามที่มันจะมีทุกรูปแบบฉะนั้นใช้บางเรื่องซื้อแพลตฟอร์มอย่างอ่ะเข้ามาถึงเรื่องเรือ เรือช้างเนี่ยครับที่ออกมาซื้อเนี่ย
แอล พี ดี
แอล พี ดี ที่ล่าสุดที่ซื้อจากจีนต่อไปครึ่งค่อนลำแล้วเนี่ยนะครับก็ว่าไปว่าถามว่าทำไมต้องมี
ครับ เรือใหญ่มาก
ที่ใช่ครับเรือนี้ต้องบอกเป็นตระกูลหนึ่งของเรือยกพลขึ้นบกของจีน
ครับ
ซึ่งผลิตไว้หลายลำมาก
ครับ
ด้วยราคาด้วยงบประมาณด้วยเงินที่มีอยู่เนี่ย
เจ็ดพันล้าน
เจ็ดประมาณ หกพันหนึ่งร้อยล้านนะครับประมาณนั้นครับแต่ไม่รวม
หกพันหนึ่งร้อยล้าน
accessory อื่นๆที่ต้องประกอบต่อนะครับคือ
ครับ
ที่เราซื้อเราซื้อแพลตฟอร์มคือซื้อตัวเรือ
ซื้อแพลตฟอร์มหมายความว่ามีแต่เรือเหรอฮะ
ใช่ครับไม่มีอาวุธไม่มีอะไร
เอาแล้วเรือไปทำอะไรถ้าไม่มีของอุปกรณ์
อ่ะนี่ครับเพราะจุดประสงค์จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้เอามาใช้ยกพลขึ้นบก
ครับ
แต่เราใช้ตัวเรือเนี่ยสามารถที่จะมาปรับปรุงเป็นเรือค้นหาช่วยเหลือนะเรือกู้ซ่อม
เออ
เรือกำจัดคราบน้ำมันเราสามารถทำได้
อ๋อใช้อเนกประสงค์
เพราะเรามี เรามีเรืออ่างทองเรืออ่างทองเป็นตระกูล แอล พี ดีเหมือนกันนะครับ
อ๋อ
ยกพลขึ้นบกกันแต่ถามว่าทำอะไรช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้
ครับ
ช่วยในการกำจัดคราบน้ำมันได้ทำอะไรต่างได้เป็นแพลตฟอร์มนะเป็นเรือใหญ่ที่คงทนทะเล
ครับ อืม อืม
แต่ลำนี้ก็เหมือนอย่างที่บอกครับซื้อที่เขาผิดทั้งล็อตเราขอแบ่งสักลำหนึ่งเพื่อจะไปเป็นพี่เลี้ยงเรือดำน้ำด้วยเป็นเรือกู้ซ่อมในยามปกติด้วย
อืม
ไปช่วยช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ด้วยนะ
อืม
นั้นเรือลักษณะดังกล่าวเนี่ยก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งที่พูดง่ายครับเราต้องการเอามาใช้แต่ว่าเมนที่จะมาประกอบกับเรือดำน้ำคือเป็นเรือพี่เลี้ยงให้เรือดำน้ำปุ๊บ
อ๋ออันนี้ก็เลยเป็นเรือคู่กันละ
ใช่ครับใช่ครับไปอยู่ในชุดที่จะต้องทำงานร่วมกันนั้นการมีเรือดำน้ำอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีเรือพี่เลี้ยงต้องมีอู่เรือต้องมีนู่นมีเนี่ยมีนั่นก็ว่าไป
อันนี้ อ๋อ เออ อืมคือจริงๆแล้วไอ้การใช้เครื่องยนต์เยอรมันเนี่ยมันมีสิ่งที่เราต้องต้องรับรู้เสมอว่ามันไม่ใช่เทคโนโลยีอะไรล้ำสมัยแล้วครับเออมันก็คือเทคโนโลยี
ถูกต้องครับ
basic มากเลยแต่ว่าความเชื่อมั่น
ใช่ครับ ครับ
สำคัญมากเลยเหมือนกับเราซื้อของอะ
เอาเทียบเลยพี่พี่ซื้อ Mercedes-Benz นะนะคือเบนซ์ดีเซลเอาเงี้ยเบนซ์ดีเซลเลยนะ
อ่า อ่าอ่า
กับอีซูซุดีเซลกับ นิสสันดีเซลหนึ่งพูดถึงเนี้ย
เทคโนโลยีเดียวกันครับ
ถูกต้องไงฮะ
<laughs> มันไม่ได้แตกต่าง
แล้วถามว่ามันมันวิ่งได้กันเหมือนกันไหมวิ่งแต่ถามว่าด้วยราคาด้วยความเชื่อใจเนี่ย
เหมือนกันครับ เออเบนซ์มันจะดีกว่า
ถูกไหมพี่ถูกไหมนี่ไงก็ยอมรับตรงนี้
แต่ผมก็มั่นใจเลยครับว่าไม่มันไม่ต่างกันหรอกครับเวลาเครื่องยนต์คุณเอาไปใช้งานเนี่ย
แต่แต่เวลาผู้ซื้อนะครับมาตรฐานของกองทัพเรือเนี่ยเราใช้ เอ็ม ที ยู ใช้แมนใช้เยอรมันมาตลอดเรามีความคุ้นเคยชินถอดประกอบได้ซ่อมบำรุงได้นี่คือสิ่งที่ประกอบเขียนคิดทั้งหมด
อ่ะ อันนั้นคือ คือเขาเรียกว่า loyalty
ถูกต้องครับ
เออ